มากินนำกันเด้อจ้า สุดยอดเลย หน่อไม้ใหม่ๆ ได้ บ่แม่นหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดาวได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ใหม่สดๆ พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้วบาด จวดจวด โอ้ย น้ำอยู่นะ เขียว เขียวคัก เขียวคัก เขียวแน่ อีกสักนิด เริ่มแล้ว ตัวนี้ต้องมีน้ำเพื่อเสริมความนัวพี่น้อง ตัวนี้ก็เสริมความนัวความแซ่บคือกัน อวดตัว เสริมความนัวแล้วก็ความแซ่บ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย มากินนำข่อยเด้อ ไผอยาก เริ่มแล้วพี่น้อง <coughs> สุดยอด สุดยอด น้ำยานางก็เขียวคักเขียวแน่ อ่อน แล้วละบ่ทางนั้นทางนี้เด้ เบิ่งของโตจบแล้วก็ให้บักซีดแล่นไปซื้อ บ่ได้หน่อไม้ดองแน่ อ่อนหน่อไม้ใหม่มึงนี่ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด แกงละบ่ ทางนั้นแกงละบ่ ฮอดแล้วพี่น้อง ถึงขั้นแล้วบัด ขั้นสุดท้าย ผักขากับมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย <laughs> ผักขากับสามหน่องละ <laughs> สามหน่องก็ยานะ มันก็ต้องแซ่บคือเก่าจ้า พี่น้องเอ้ย พี่มาแซ่บคักแซ่บแน่แท้บาดนี้ มาเด้อ มาเด้อ มาจวดจาด จวดจาดนำกันได้บัดนี้ สุดท้ายแล้วได้ ฟูฟูฟูย มีครบทุกอย่าง หน่อไม้ก็หน่อไม้ใหม่ๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า มา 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 สุดท้ายแล้วบัดนี้ ถึงเวลาแล้วพี่น้อง ไผบ่ได้กินผู้นั้นก็เสียใจนำข่อยเด้อ จบเลยในคลิปนี้ เทิงกินเทิงแกง ปลายพี่น้อง
ປຸກຢາຍັງຈັກປຸກ?
ຍັງຢູ່ຫ້ອງກໍຍັງ
ຍັງເຄິ່ງຖົງ ໃສ່ທິດດຽວເບິດສອງຄຸ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.